สวัสดีตอนบ่ายยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเปื่อยๆของ Palm's Day นะครับ วันนี้ตื่นมาตอนเช้าทีหนึ่งกอดส่งเพลินไปทำงานนะแล้วก็กินข้าวมันไก่เพื่อนๆสั่งข้าวมันไก่สิงคโปร์มาให้กินก็อิ่มยอดเยี่ยมแล้วกูก็เปื่อยได้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็เอาผ้าไปซักพอเอาผ้าไปซักกูก็เข้ามานอนเปื่อยอย่างนี้ตอนแรกกะว่าคงจะหลับแต่ว่าไม่ได้หลับคือที่คิดว่าจะหลับนอนต่อเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนเว้ยคือกว่ากูจะนอนก็ตี 3กูไม่รู้ทำไมเหมือนมันเลยเวลานอนมั้งมันก็เลยแบบเพลียๆเพลียๆมึนๆแล้วก็ไม่รู้ทำไมมันนอนไม่หลับนะแต่ว่าไม่เป็นไรอาจจะเพราะว่าไม่ได้ใช้กำลังกายสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เข้าออฟฟิศแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็ตื่นมากินข้าวเสร็จแล้วก็วน loop มาตรงนี้แหละแต่ว่าวันนี้กูมาดูคลิปตาทัศน์ที่เขาเดินทางจากไทยไปเม็กซิโกโดยที่ไม่บินน่ะไม่ใช่เครื่องบินน่ะคือด้วยความที่กูก็ติดตามมาช่วงหลังๆแล้วได้มาติดตามช่วงหลังๆซึ่งไม่เคยย้อนไปดูคลิปแรกๆเขาเลยวันนี้กูก็เลยย้อนไปดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกที่เขาลงตั้งแต่แบบคลิปแนะนำตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลากยาวมาจนตอนเนี้ยมันก็เลยลากมาบ่ายแต่ว่าผ้ากูก็ยังซักไม่เสร็จเพราะว่ากูตั้งซักไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งมั้งไม่แน่ใจแล้วก็เดี๋ยวผ้าเพลินแห้งเก็บผ้าเพลินออกเอาไม้แขวนตากผ้ากูก็น่าจะเรียบร้อยโอเควันนี้จริงๆวันนี้มี quest อันหนึ่งนะที่จะต้องทำก็คือการไปเอาปัตเตอร์เลียนที่บ้านแม่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเอาไอ้อะไรวะไอ้จานบินอะจานบินที่เอาไว้ครอบตัดผมอะที่ห้องกูเพราะว่าอยากเอามาให้เพลินตัดผมให้แต่ว่าไม่รู้จะตัดที่ไหนไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนเหมือนกันตัดในห้องนี้ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันรอดูเพลินนะก็ประมาณนั้นวันนี้มี quest เดียวคือเอ้ย2 quest ดิเอาจานบินกับปัตเตอร์เลียนนะแต่ว่าไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่ยังไงก็เดี๋ยวรอซักผ้าเสร็จแล้วก็อาจจะกินข้าวอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยออกหรือจะยังไงก็ว่ากันละกันนะโอเค ไปเริ่มต้นวันสวัสดีครับ ซักผ้ากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตากผ้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปหาแม่แล้วแม่โทรมาตามแล้วโทรมาถามว่าไปปะเนี่ยสรุปไปหาไหมเนี่ยแล้วกูก็กำลังมาดูของอยู่ว่ากูจะต้องเอาอะไรไปบ้างแต่เหมือนจะไม่ต้องเอาอะไรไปเลยนอกจากกุญแจรถใช่ไหมหรือว่ากูต้องเอาอะไรไปอีกวะกูไม่แน่ใจเลยแล้วก็ตอนนี้เอ้ยยาดมมาไปซะหน่อยนะ วันนี้เป็นวันที่เปื่อยมากๆยังดูณทัศน์ไม่ถึงตอนปัจจุบันเลยเหมือนตอนปัจจุบันนี่เขาไปถึง day ที่300กว่ามั้งซึ่งของกูนี่คือกูดูไปถึงเพิ่ง100นิดๆแต่ว่าไอ day ล่าสุดเนี่ยกูดูไปแล้วนะช่วงที่เขาอยู่โมร็อกโกอ่ะ ที่ collab กับ วิกพอยอ่ะอันนั้นดูแล้วเรียบร้อยแต่ว่าก็ค่อยๆไล่ดูไปเดี๋ยวตอนนี้ออกไปหาแม่ก่อนนะไปเอาแบตเตอเลี่ยนแล้วก็ค่อยกลับไปเอาจานบินที่ห้องไหมหรือว่าไปห้องก่อน ไปหาแม่ก่อนแล้วกันแล้วก็เอาแบตเตอเลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาพ่ออุ้มนั่งนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะโอเคไปทำธุระหาแม่ก่อน กลับมาที่ห้องเพลินโกนหนวดเรียบร้อยเป็นไงโหรู้สึกดูดีนะก็วันนี้ไปหาแม่แล้วก็พาป๊าขึ้นมานั่งแล้วก็มีก็เปลี่ยนผ้าปูอะไรของป๊าเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็เอาที่โกนหนวดไอตัวแบตเตอเลี่ยนออกมานะก็คือเอามาแล้วก็เอาไปโกนที่ห้องตัวเองแล้วพอไปโกนหนวดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่งแบบบรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบเอ้ยกูไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่ากูก็เลยแบบเอ้ยยังไม่ออกดีกว่าอะไรเงี้ยคือตอนแรกกะว่าเข้าไปเอาไอตัวจานดาวเทียมที่เอาไว้ครอบตรงนี้แล้วออกมาเลยแต่ว่า ก็เลยนอนพักอยู่แป๊บหนึ่งแล้วบรรยากาศมันดีจัดเลยคือกูเปิดประตูให้ลมมันโฟลว์เนาะแล้วก็แบบ ลมมันก็จะพัดจากระเบียงแล้วก็ออกไปแบบอ้อมในห้องกูแล้วออกไปทางประตูกูแบบโอ้เย็นแล้วมันเป็นลมแบบลมชื้นอ่ะมึงแบบมีฝนอะไรเงี้ยแต่มันไม่เหนียวตัวโอ้โหรู้สึกดีมากๆคือแบบเหมือนเกือบหลับไปด้วยนะวูบๆไปแต่แบบโอ้รู้สึกดีแล้วก็วันนี้สรุปก็คือดูพิทัศน์ยังไม่ถึงล่าสุดเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูไปนะเรื่อยๆช่วงนี้ก็จะชิวๆหน่อยแล้วก็แบตโทรศัพท์ก็จะหมดเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูจากทีวีหรือดูจากคอมไงดูในโทรศัพท์ยาวๆแล้วก็ซื้อทาโกยากิมาให้เพลินกินด้วยนะทาโกยากินี่อยู่แถวห้องกูตอนแรกอะคิดว่าจะลองดูแบบไอ้ร้านส้มตำร้านอะไรนะร้านลาบยโสอะไรที่อยู่ตรงนั้นอะก็ไม่เปิดผลไม้ก็ไม่ขายก็เลยได้มาแค่นี้แล้วก็สั่งข้าวกินกับเพลินตอนแรกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีส่วนลดเลยแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รอเพลินกลับมาก่อนแล้วก็อาจจะกินข้าวกันแล้วก็จะทำอะไรต่อหลังจากนั้นไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะตัดผมให้กูเลยป่ะไม่รู้ว่าเพลินเหนื่อยไหมถ้าเพลินเหนื่อยก็อาจจะไม่ได้ตัดผมให้กูเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพลินไม่เหนื่อยก็อาจจะตัดผมแต่ถ้าเหนื่อยแล้วแบบเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้มีระหว่างเล่นเกมกับตัดผมหรือไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยไปเปื่อยก็รอดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉัน เข้าฟิตก็แต่เช้าเหมือนเดิมแต่ว่ายังดีที่วันนี้ได้พักผ่อนแบบไม่หนักมากถึงแม้ว่าไม่ได้หลับระหว่างวันเลยแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะรอเพื่อนมากินข้าวก่อนโอเค
ไม่เอา
อะไรเมื่อกี้คืออะไร
ความอัดทำไม
นึกถึงวันเก่าๆคืออะไร
ก็ปามเพิ่
เพิ่นพูดว่าอะไร
นพูดแทนปา
ว่า
ไม่เอาปามันเพ้อเจ้อ
นึกถึงอะไรไอ้สองลูกเยสีอะไรที่เล่นน้ำอะไร
โอ้ยปามยังผมไม่พูดผมไม่เล่าให้ใครฟังเรื่องนี้เป็นความลับถ้าอยากรู้ให้ subscribe มาเพิ่นจะเล่าให้ฟังยาวเลยเรื่องมันยาวความหลัง
ก็เขาซับกันมาดูเนี่ยเกือบจะพันคนเนี่ย
ไม่ใช่ subscribe ดิเขาเรียกว่าอะไรเป็น member
member ยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวถ้าเป็น member เปิดปุ๊บเพิ่นเล่ายาวเลยเพิ่นเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแต่ตอนนี้ยังไม่มีระบบ member เพิ่นไม่ไหว
ระบบมีแต่ยังไม่ได้ทำ
ขอ exclusive นิดนึงเดี๋ยวเก็บไว้ให้เพื่อนๆฟัง
ไปเรื่อยเหรอ
จริงๆ
เอาดีๆเรื่องอะไรไอ้สองอะไรเนี่ยขายหวยอ่ะ แบบเป็น preview ให้หน่อย
อ่ะ
preview ให้หน่อย
preview นิดนึงคือปามานั่งกินน้ำหวานแล้วมันเหมือน feel ได้แบบรำลึกความหลังอะแบบปั๊มซูดเสียงดังเหมือนคนแบบ คนอายุเยอะแล้วที่เขา
ซู แบบนี้เสียงแบบนี้
แบบเกษียณกันแล้วนั่งอยู่แบบสภากาแฟแล้วก็เมาท์มอยกันตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถึงแบบชีวิตช่วงวัยที่เขากำลังสนุกอะไรอย่างนั้นอะ
อ่า แล้วเพิร์นก็เลยคิดว่า
คนก็เลยเล่าเรื่องในอดีตที่ปามเจอมาสมัยที่ปามแบบเด็กๆเยาว์วัย
ยังไงยังไงตอนไหน
ตอนนั้นที่ปามเล่นตีจับอยู่
ตีจับ <laughs> กับ
พอแล้วแค่นี้มันก็สนุกแล้ว
ตีจับอะไร
อยากรู้เป็น member เพิ่นเล่าให้จบเรื่อง
<laughs> มันยังไม่มี member ช่องป่าไม่มีอย่าเพ้อเจ้อโอ้ย
ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์กันมาถ้าครบ5คอมเมนต์แล้วเพิ่นจะเล่าให้ฟัง
อะไรนะ อ๋อโอเคโอเคอ่ะฮะ
เอา 5คอมเมนต์นะ
5คอมเมนต์แล้วเพลินจะเล่าใช่ไหม
แต่ต้องเป็น5คนนะ
แต่ว่าเพลินจำไม่ได้นะปองว่า
ใช่เพราะเรื่องมันไม่เคยเกิดขึ้นไงเพิ่นจะเล่าอะไรก็ได้มันก็คือเรื่องที่เพิ่นจะเล่า
ได้ <laughs> ไม่ปองจำได้ไอ้สองลูกยายสีที่ขายหวยอ่ะที่แบบเราเล่นตีจับกันอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยที่เพลินพูดเมื่อกี้เนี่ยปามจำได้
เรื่องมันยาวกว่านั้น
แล้วมันยังไงต่อ
เฮ้ยเธอไม่หลงกลเล่าให้ฟังหรอกอยากรู้ต้องคอมเมนต์กันมาขอแค่5คน5คอมเมนต์น่ะ
<laughs> ข้าวมันไก่เป็นไงบ้าง
เพิ่นจะเล่า ข้าวมันไก่เก็บไปแล้ว ตอนนี้อยู่ในตู้เย็นแล้วอุ้ย
อร่อยอร่อยไหม ปาล์มซื้อข้าวมาให้เพลินก็ไม่ได้กิน
เพราะว่าปัมปามซื้อทาโกยากิมาให้เพิ่นกินก่อน
ตัดกำลัง
ใช่ทาโกยากิแล้วเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นไม่อยากกินข้าวแล้วแล้ว แม่ก็ซื้อทุเรียนมาให้แล้วเมื่อเช้าเพิ่นกินไปครึ่งเม็ดเพิ่นเก็บไว้กินอีกครึ่งเม็ดตอนเย็น เพิ่นก็เลยอิ่ม
ส่วนฉันกินข้าวมันไก่ไปเรียบร้อยนะอิ่มแอแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปเล่นเกมกัน
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งฮะเล่นวันเดียวเองเหรอ
แล้วเพิ่นก็ง่วง
เล่นแค่วันเดียวแล้วเพลินง่วงแล้วเนี่ยแล้วคือเพลินไปเล่นคนเดียวทั้งวันแล้วไง
เพิ่นไม่ได้เล่นคนเดียว
แล้วพอกลับปามก็ไม่เอาไง
ปั๊มก็แอบไปเล่นคนเดียว
ปามไม่แอบปามเปิดฟาร์มไปด
แล้วปามูก็เล่นแบบ save ที่แบบความหลังวามอะที่ปามเล่นแบบสมัยหนุ่มๆกับแบบสาวๆคนเก่า
ไม่ save นั้นปามเล่นคนเดียว save นั้นปามเล่นตอนที่ปามหางาน save ที่แบบปามเล่นใช้เวลากี่ปีอะ ในเกมน่าจะ 4-5 ปีมั้งมีเงิน
ในชีวิตจริงอะ
ชีวิตจริงไม่กี่เดือนหรอกตอนช่วงหางาน
แล้วเดี๋ยวปามปามก็จะเผยเคล็ดลับทำยังไงให้มีรายได้วันละ100,000นะ คิดดูวันละ100,000เดือนหนึ่งได้
เพอเจอร์เพอเจอร์
2.8 ล้าน
เพอเจอร์เพอเจอร์คัดคัดเพอเจอร์เล่นเกมกับเพลินเสร็จเรียบร้อยนะวันนี้เราไปถึงเหมืองชั้นที่120เรียบร้อยแล้วนี่ยอดเยี่ยมเลยแต่ว่าพอมีสปริงเกิลแล้วมันก็เปื่อยๆเหมือนกันนะวันที่โชคไม่ดีก็คือลงเหมืองไปมันก็แบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะเปื่อยๆเลยแต่ว่าก็สนุกดีแบบได้ใช้เวลาร่วมกันกับเพลินแต่ว่าเล่นไม่กี่วันแล้วเพลินก็ง่วงอย่างที่บอกง่วงจริงนะตอนนี้นี่เพลินเข้าไปหลับแล้วส่วนโกก็มาปิดคลิปกับพวกมึงนะในวันนี้ Wrap up ถ้าสรุปก็คือวันนี้เป็นวันเปื่อยวันหนึ่งของจันที่จันไปเอาแบตเตอเลี่ยนกับจานบินจากบ้านแม่แล้วก็ที่ห้องกู แล้วก็เดนอนเปื่อยอยู่ที่ห้องชิวๆเย็นๆ ซึ่งก็รู้สึกดีมากๆเลย ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันพักผ่อนที่ดีนะ ยังไงก็พรุ่งนี้พร้อมสตาร์ทเริ่มทำงานประจำอาทิตย์กันก็ว่ากันไปนะ ประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ